ได้การได้เห็ดจังไดล่ะเพชรได้
อ
หอยจะใส่เผ็ด
เองหอยก็ได้
อ่าเด้อกินข้าวเด้อ
แกงเห็ดจะใส่เค็ม
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อ่ายายงัดทั้งกินทั้งไห้
เออมันหอย รับเพชรแบบเพชร
มาเด้ออย่าจำไว้นี่อมหอยจุกแก้แก้เดี๋ยวเป็นตาเตะเสียนี่นี่
อ่า กินไปน้ำไห้ไปน้ำขึ้นฮอดพอได้แล้วนี่
ยายสามนั่นล่ะ
กินทอดยายสำนั่นแหล้ว
อ้า เอามาเด้อยายสำเด้อมาเด้ออยู่ไสล่ะมาเด้อยายสำอยู่ไสล่ะ
กินข้าวเด้อยายชื่นเด้อยายตูนเด้อ
หลายจะได้ในใน
หลายอย่างนะกินหลายแท้
ก็เขาล้างมันอยู่ รอบนี้
จักสีดำสีขาวก็มี
เฮ็ดแน่แต่หมกหอยนี่ล่ะ
แซ่บอยู่
พี่โซปูเลยแท้
แซ่บอยู่บางหอยเหงื่อแตกเนี่ย
เหงื่อแตกเลยนะ
ไปเจอกันที่บ้าน
แค่เขาอยู่ว่าท่านได้เนาะ
แค่เขาแล้วไปว่า
ลงไปพูด
เอาน้ำ
มากมาก
เอาตัวน้ำมันมา
ได้ปีของข่อยไม่ยอม ไปเนาะ
แกงหอยจะใช้เผ็ดแกงเห็ดจะใช้เค็ม
โอ้
เจ้าก็ลงมาเหมือนกันก็
นั่นแหละ สวัสดีมันอยู่สิ
แกงหอยเผ็ดกับปูบ่ได้แล้ว
แกงหอยไป
แกงเห็ดเผ็ด แกงหอยเนื้อเอ็ดเผ็ดแกงเห็ดเนื้อเอ็ดเข็ม
อืมสูตรมัน สูตรสูตรมันสูตรมัน
เป็นรักว่าเป็นรักจุกจุกจุก ย่าเลยเลื่อนนี่ว่าย่านี่ขนาด
อืม
ไอ้ได้ไปจากจูบอยู่
มันแซ่บเนาะ
อ่าแซ่บก็กินเอา แซ่บก็กินหลายๆให้มันใหญ่มันสูงตัวตัว
บ่ใหญ่แล้ว
ยังเป็นหนา
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
ตอนนี้แล้วดูตอนนี้แล้ว
เบิ่งเพลยเยกนี่ หือ
อิ่มแล้ว
โอ้ยเล่นแต่เกมเลย
ใจคล่องใจหัวอยู่ชอบใหญ่นี่นะ
อันนี้จะนั่งอยู่ได้
บ่มาเปื่อยอยู่
ลง เนี่ยมะม่วงสุก
เฮาขั้นมันออก
พอพอไปกินแล้วตัวกินหมด
โอ้
หลายแนวพยาบาลโดนๆจังนั้นไม่กินน้ำข่อยเทื่อ
นะ หมาพอได้ละจัดการแล้วนะ
ไปไหม
โอ้ยยุ้ยนี่จะละ
มันเบิดเหรอ
เอา
เอาไม่ได้
เนื้อ
จะเว้า
ได้อะไรจัดการ
มาเอาสีมือได้ขาสูใส่ขาที่กองบ่ดังตัวนี้ ก็ถือกันนี้นี่
กินบะสิ่งเนี้ยคือเก่า
กูไปโดนตึ้งตึ้งเบิ่งโซ่มาดำบ่สีนะ
เจอกระลับบ่า
พันขาดผู้ใส่ขาเขา
รับรับรับเงาๆหรอกของเรา
ไปหา
ใส่บน
อย่างเนี้ย
พอจะเริ่มผ้าอันนี้กินมาผ้าเริ่มผักมานะ
นั่นไง
รับเงา
ขาวๆนะ
บอก
หนูใส่ไว้ครบเลย
พอแล้ว อ่ะกิน